สวัสดีค่ะทุกคนอรุณสวัสดิ์มิ่งขลาบาดิฉันมารออะเล่ดันมีเยนี่เล่ကိုလေ့လာကြမယ်เนาะกอไก่กอไก่จอจานจอจานดอชะดาดอชะดา ตชาดาตอเดดตเดตปัตตาตอปะตะัตตาตอปะตะัตปะต,ะต,ตาต่ต,ตา โเต่าวปอไปไม้ปอไปไม้ปอปลาปอปลาโอแอ๋โอแอ๋ยามเมลูมิโอ,อเลม,ม,มาเรขอบคุณค่ะ